สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยค่ะ พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ ลองนึกภาพตามนะคะว่า ถ้าคืนหนึ่งมีคนมาเข้าฝัน บอกด้วยน้ำเสียงร้อนรนว่า ร้อนเหลือเกินช่วยขุดฉันขึ้นไปที
แค่คิดก็น่าขนลุกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องในหนังสยองขวัญนะคะ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของการค้นพบทางโบราณคดีที่เปลี่ยนความเข้าใจที่เรามีต่อพื้นที่แห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของแหล่งโบราณคดีบ้านโคกพริก ที่ตำบลคุ้งกระถิน จากคำบอกเล่าที่ดูเหนือธรรมชาติ สู่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่ยืนยันว่าตรงนั้นเคยมีชุมชนโบราณอาศัยอยู่เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนค่ะ
ซึ่งมันเป็นการบรรจบกันที่น่าทึ่งมากนะครับ ระหว่างความเชื่อของชาวบ้านกับกระบวนการทำงานของนักโบราณคดี เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นเลยว่าบางครั้งเรื่องเล่า หรือแม้แต่ความฝันก็สามารถกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่นำไปสู่การเปิดประตูสู่หน้าประวัติศาสตร์ ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนได้เลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นสุดลึกลับนั่นเลยดีกว่าค่ะ เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นในปีพศ 2541 ค่ะ มีชาวบ้านคนหนึ่งในตำบลคุ้งกระถิน ฝันติดต่อกันหลายคืนเลย ในฝันมีคนมาขอความช่วยเหลือ
ครับ
บอกว่าอยู่ที่นี่มันร้อนมาก ช่วยขุดขึ้นไปไว้ที่เย็นๆหน่อย แล้วถ้าช่วยจะดลบันดาลให้ร่ำรวยด้วย
เป็นความฝันที่ทั้งน่ากลัวแล้วก็ มีข้อเสนอที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ คือปกติเรื่องแบบเนี้ยคนอาจจะเก็บไว้คนเดียว แต่นี่เขาเก็บไว้ไม่ไหวจริงๆ
ครับ
เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้นายประจวบคงทน ซึ่งเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุฟัง แล้วท่านประธานก็ไม่ได้มองเป็นเรื่องเหลวไหลนะคะ
อ๋อ ท่านก็รับฟัง
ใช่ค่ะ แล้วก็นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับกำนันสุวัฒน์อมรธีรกุล ซึ่งเป็นกำนันในตอนนั้น จุดเนี้ยสำคัญมากเลยนะฉันว่า
สำคัญมาก ๆ ครับ เพราะนี่คือจุดที่ผู้นำชุมชนตัดสินใจว่าจะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นแค่ความฝัน หรือจะเปลี่ยนมันให้เป็นการลงมือทำอะไรสักอย่าง
แล้วกำนันสุวัฒน์ก็เลือกอย่างหลัง
ใช่ครับ เขาไม่ได้ปัดตก แต่กลับเรียกประชุมชาวบ้าน แล้วก็นิมนต์พระไปทำพิธีสวดในบริเวณที่คาดว่าน่าจะใช่ ก่อนจะให้คนที่ฝันนั่นแหละ เป็นคนชี้จุดที่จะขุด
แล้วพอลงมือขุดไปลึกแค่ประมาณเมตรนิด ๆ เท่านั้นเอง สิ่งที่เจอ
เจอเลยเหรอครับ
ดันตรงกับที่ฝันไว้เป๊ะๆเลยค่ะ
เป๊ะทุกอย่างเลยนะครับ คือเจอโครงกระดูกมนุษย์จริง ๆ พร้อมกับพวกภาชนะดินเผาโบราณ พอข่าวแพร่ออกไป ชาวบ้านก็พากันมากราบไหว้บูชาตามความเชื่อเลย นี่คือวินาทีแรกที่เรื่องเล่าที่จับต้องไม่ได้กลายมาเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่นอนอยู่ตรงหน้าพวกเขาจริง
ที่น่าสนใจคือในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเอง มันไม่ได้มีแค่เรื่องความฝันอย่างเดียวนะคะ
อ้าว มีเรื่องอื่นอีกเหรอครับ
ค่ะ ในพื้นที่บ้านโคกพริกเนี่ย มีโครงการปรับปรุงขยายถนนของกรมโยธาธิการอยู่พอดี แล้วก็มีชาวบ้านที่เขาออกไปขุดหาแห้ว หาเห็ดเผาะในบริเวณนั้นเป็นปกติอยู่แล้ว
เหมือนกับว่าประวัติศาสตร์ตรงนั้นเนี่ยจะเปิดเผยตัวเองออกมาจากหลาย ๆ ทางพร้อมกันเลยนะครับ
ใช่เลย
ทางหนึ่งมาในรูปแบบความฝัน อีกทางก็มาจากการใช้ชีวิตประจำวันของชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี้เอง
แล้วระหว่างที่ขุดดินหาของป่ากันอยู่นี่แหละค่ะ ก็มีคนไปเจอทั้งถ้วยชามสร้อยข้อมือลูกปัด โอ่ไหโบราณ
แล้วก็
แล้วที่สำคัญคือเจอโครงกระดูกมนุษย์อีกหลายโครงเลยค่ะ มีทั้งของเด็กและผู้ใหญ่
โอ้โห
กลายเป็นว่ามีการค้นพบจากสองทางในเวลาไล่เรียกกันเลย ทั้งจากเรื่องเหนือธรรมชาติ แล้วก็จากเรื่องปกติสามัญมากๆ
ใช่ครับ และพอหลักฐานมันผุดขึ้นมาเยอะขนาดนี้ เรื่องก็ไปถึงกรมศิลปากร ซึ่งเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบทันที แล้วก็ขึ้นทะเบียนแหล่งโบราณคดีแห่งนี้อย่างเป็นทางการ จากการประเมินเบื้องต้นตอนนั้นก็คาดว่ามีอายุราวๆ 2,000 ปี และชัดเจนเลยว่าบริเวณนี้เคยเป็นชุมชนโบราณมาก่อนแน่นอนครับ
เอาล่ะ ชาวบ้านเจอโครงกระดูกจากความฝัน ซึ่งมันก็น่าทึ่งมากแล้ว แต่ทีนี้พอผู้เชี่ยวชาญเข้ามาพร้อมกับเครื่องมือและหลักการทางโบราณคดีล่ะคะ การขุดค้นอย่างเป็นระบบมันยืนยันเรื่องราวเหล่านั้น หรือว่ามันพาเราไปเจอกับเรื่องราวอีกชุดหนึ่งที่ต่างออกไปเลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะในปี 2548 สำนักศิลปากรที่ 1 ราชบุรี ก็ได้เข้ามาขุดค้นอย่างจริงจัง มีการเปิดหลุมสำรวจขนาด4คูณ4เมตร ถึง 9 หลุม
9 หลุมเลย
ครับ สิ่งแรกที่นักโบราณคดีสนใจไม่ใช่แค่สิ่งที่อยู่ในดิน แต่คือตัวพื้นที่เอง แหล่งโบราณคดีบ้านโคกพริก ตั้งอยู่บนที่ดอน ซึ่งก็คือเนินดินที่สูงกว่าพื้นที่ลุ่มรอบๆประมาณ 3 เมตร
ในสมัยก่อนนี่คือทำเลทองเลยใช่ไหมคะ น้ำท่วมไม่ถึง
ถูกต้องครับ มันคือทำเลทองชั้นดีเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่าเราอยู่ในที่สูง ปลอดภัยจากน้ำท่วม มีจุดที่มองเห็นพื้นที่โดยรอบได้ดี และที่สำคัญที่สุดคือ มันตั้งอยู่ใกล้ลำน้ำแควอ้อม ซึ่งก็คือแม่น้ำแม่กลองสายเดิม
อ๋อ
และจากหลักฐานทางธรณีวิทยาเนี่ย บริเวณนี้เคยเป็นแนวชายฝั่งทะเลโบราณมาก่อนด้วย
เดี๋ยวนะคะ ชายฝั่งทะเลเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เท่ากับว่าที่นี่คือชุมชนที่ติดทั้งแม่น้ำและทะเลในเวลาเดียวกัน เป็นเหมือนฮับคมนาคมในสมัย 2,000 ปีก่อนเลย
โห แค่ฟังเรื่องทำเลก็เปลี่ยนภาพราชบุรีในหัวไปเลยนะเนี่ย ว่าเคยเป็นเมืองติดทะเล
แล้วในหลุมขุดค้นล่ะคะ เจอกับอะไรบ้าง จาก 9 หลุมที่ขุดไปพบโครงกระดูกอย่างน้อย 5 โครงครับ
ห้าโครง
ครับ แล้วก็มีลักษณะเด่นที่เจอเกือบทุกโครงคือท่านอนที่แปลกมาก คือ
นอนเหยียดยาว แขนแนบลำตัวตรงเป๊ะเหมือนหุ่นเลย
ถ้าตรงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งท่านอนแบบนี้ทำให้นักโบราณคดีตั้งสมมุติฐานหลักไว้ว่า อาจจะมีการมัดศพก่อนนำไปฝัง เพื่อให้ร่างกายอยู่ในระเบียบไม่บิดงอ
แต่การมัดศพนี่มันดูใช้ความพยายามเยอะเหมือนกันนะคะ มันมีคำอธิบายอื่นอีกไหมหรือว่า เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นเพราะการห่อด้วยผ้าห่อศพที่แน่นมาก
นั่นก็เป็นอีกข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจครับ เราอาจจะไม่มีวันรู้คำตอบที่แท้จริง 100%แต่ไม่ว่าจะเป็นการมัดหรือการห่อ สิ่งที่ชัดเจนมากๆ คือความตั้งใจครับ
ๆ ความตั้งใจ
ครับ ศพเหล่านี้ไม่ได้ถูกทิ้งลงไปในหลุมเฉยๆ แต่มันมีพิธีกรรม มีความเอาใจใส่ มีการจัดท่าทางอย่างประณีต ซึ่งมันบอกเราว่าผู้ตายมีความสำคัญต่อชุมชนที่ยังอยู่
แล้วพอจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวตนของพวกเขาบ้างไหมคะ อย่างอายุหรือความสูง
พอจะระบุได้คร่าวๆครับ 3 ใน 5 โครงที่พบเนี่ย มีความสูงอยู่ระหว่าง 156 ถึง 158 เซนติเมตร
ค่ะ
และน่าเศร้าคือช่วงอายุตอนเสียชีวิตน่าจะอยู่แค่ประมาณ 20-30 ปีเท่านั้นเอง ถือว่าอายุสั้นมากตามมาตรฐานปัจจุบัน
แล้วของที่เขาฝังลงไปด้วยกันล่ะคะ มันบอกเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคนกลุ่มนี้ได้บ้าง
โอ้โห ของพวกนี้แหละครับ คือตัวละครเอกเลย นักโบราณคดีเรียกของพวกนี้ว่า เครื่องใช้ในพิธีศพ หรือ grave goods มันคือเรื่องเล่าสุดท้ายที่คนในชุมชนมอบให้กับผู้ตาย สิ่งที่น่าทึ่งไม่ใช่แค่ว่าเจออะไรบ้าง แต่คือการผสมผสานของสิ่งที่เจอครับ
การผสมผสานเหรอคะ มันเป็นยังไงคะ
คืออย่างแรกเราเจอภาชนะดินเผาเนื้อดินธรรมดาธรรมดา ซึ่งบ่งชี้ว่านี่อาจจะไม่ใช่หลุมศพของกษัตริย์หรือชนชั้นสูง แต่เป็นของคนในชุมชนทั่วๆไป
ค่ะ
แต่ในหลุมเดียวกันนั้น เรากลับเจอลูกปัดหินคาร์เนเลียนสีส้มแดงสวยงาม ซึ่งหินชนิดนี้แหล่งกำเนิดหลักๆ ของมันอยู่ในอินเดียและตะวันออกกลาง
จริงเหรอคะ มาไกลขนาดนั้นเลย
ครับ นี่มันบอกเราว่าคนธรรมดาธรรมดาที่นี่เมื่อ 2,000 ปีก่อน มีการติดต่อค้าขายกับดินแดนที่ห่างไกลออกไปมาก
ไม่ใช่แค่ชุมชนเกษตรกรรมธรรมดาธรรมดา แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการค้าโลกในยุคนั้นเลย
ถูกต้องครับ และมันยังมีอีก เราเจอกำไลสำริดและที่พิเศษคือกำไลกระพรวนสำริดที่เวลาขยับจะมีเสียงกรุ้งกริ้ง
อ๋อ มีเสียงด้วย
ใช่ครับ อันนี้ก็แปลก มันชี้ไปที่วัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับเสียง หรืออาจจะใช้ในการประกอบพิธีกรรมบางอย่าง ไม่ใช่แค่การสวมใส่เพื่อความสวยงามอย่างเดียว แล้วก็ยังมีต่างหูแก้ว และที่สำคัญมากๆ ที่ตอกย้ำเรื่องทำเลที่ตั้ง ก็คือเปลือกหอยแครงที่อยู่ในหลุมศพด้วย
เปลือกหอยแครงนี่คือยืนยันเรื่องทะเลเลย
ใช่เลยครับ ของทั้งหมดนี้รวมกัน มันไม่ใช่แค่ของใช้คนตาย แต่มันคือภาพร่างของชุมชนโบราณที่ซับซ้อน มีความเชื่อ มีสถานะทางสังคม และมีการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก อย่างที่เราคาดไม่ถึงเลย
แล้วการตั้งถิ่นฐานตรงนี้มันเป็นแค่ช่วงสั้น ๆ หรือว่า อยู่อาศัยกันต่อเนื่องยาวนานเลยคะ
จากหลักฐานที่พบในบริเวณใกล้เคียงกัน บอกเราว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ชุมชนที่รุ่งเรืองขึ้นมาชั่ววูบ แล้วก็หายไปครับ นักโบราณคดียังพบเครื่องปั้นดินเผาเนื้อแกร่งจากสมัยราชวงศ์ถังของจีน ซึ่งมีอายุราว พศ 1160 ถึง 1450
สมัยราชวงศ์ถัง
ครับ แล้วก็ยังเจอภาชนะเคลือบสีขาวจากสมัยราชวงศ์ซ่งใต้อีก อายุราว พศ 1670 ถึง 1820
เดี๋ยวนะคะ นั่นหมายความว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมีการใช้งานหรือมีการติดต่อกับโลกภายนอกอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เมื่อ 2,000 ปีก่อน ยาวมาจนเกือบถึงยุคสุโขทัยเลยเหรอคะ เป็นพันปีเลยนะนั่น
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของชุมชนที่ไม่ได้หยุดนิ่ง มีการปรับตัวและเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้าทางทะเลที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยมาโดยตลอด
น่าทึ่งมากที่เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นมาจากความฝันของคนในชุมชน แล้วพอมีการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ชุมชนในยุคปัจจุบันเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างคะ
นี่เป็นอีกส่วนที่น่าประทับใจมากครับ เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่การขุดค้นแล้วก็เขียนรายงานทางวิชาการ แต่ในปี 2548 ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่มีการขุดค้นใหญ่ องค์การบริหารส่วนตำบลคุ้งกระถิน ได้จัดสรรงบประมาณเพื่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ชุมชนตำบลคุ้งกระถินขึ้นมาเลย
โอ้โห เหมือนการรับมรดกของบรรพบุรุษกลับมาดูแลเองเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการปิดวงจรที่สวยงามมาก เรื่องราวเริ่มต้นจากคนในชุมชน และสุดท้ายมันก็กลับมาสู่การดูแลของคนในชุมชนอีกครั้ง
น่ารักจังเลยค่ะ
ที่น่ารักมากๆก็คือ พอชาวบ้านรู้ว่าจะมีการสร้างพิพิธภัณฑ์ คนที่เคยเก็บโบราณวัตถุที่เจอในไร่นาของตัวเองไว้ ก็พากันเอามามอบให้พิพิธภัณฑ์เพิ่มเติมด้วย
สุดยอดเลย
มันแสดงถึงความรู้สึกเป็นเจ้าของประวัติศาสตร์ร่วมกันอย่างแท้จริง
แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น ในขณะที่ฝั่งวิทยาศาสตร์กำลังทำงานไป ฝั่งของความเชื่อและความฝันก็ยังคงดำเนินต่อไปเหมือนกัน
ใช่ครับ มันมีเรื่องราวแทรกเข้ามาอีกหนึ่งตอนที่น่าสนใจมาก
มีข้อมูลจากบทความข่าวในปี 2547 ช่วงก่อนที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ บอกว่านายนิกรแสงพยุง อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ซึ่งเป็นหนึ่งในคนกลุ่มแรก ๆ ที่ขุดพบโครงกระดูก 3 โครงแรกเมื่อ 6 ปีก่อน เข้าฝันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลังจากผ่านมา 6 ปีเนี่ยนะครับ ฝันว่าอะไรในครั้งนี้
ในฝันครั้งที่2มีคนมาขอให้ช่วยจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลและบวชให้หน่อย
อ๋อ
ให้เหตุผลว่าที่ผ่านมาโครงกระดูกถูกปล่อยทิ้งไว้ในหลุมขุดค้นเดิม พอฝนตกก็มีน้ำท่วมขังมานานหลายปี จนโครงกระดูกเริ่มชำรุดเสียหายไปมากแล้ว
ในทางวิทยาศาสตร์มันคือการผุพังตามธรรมชาติของวัตถุอินทรีย์ที่เจอกับความชื้น แต่ในความฝันมันถูกตีความออกมาในรูปแบบของความทุกข์ทรมานของดวงวิญญาณ
ใช่ค่ะ เป็นการสื่อสารที่ทรงพลังมาก
ครับ
ทรงพลังจนทำให้นายนิกรอยู่เฉยไม่ได้ เขารวบรวมชาวบ้านมาช่วยกันสูบน้ำออกจากหลุม เพื่อเตรียมจัดพิธีทำบุญใหญ่ให้ตามความฝัน แล้วตอนนั้นเองค่ะ ที่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
ขณะที่กำลังสูบน้ำกันอยู่นั่นเอง ดินตรงขอบหลุมที่โดนน้ำกัดเซาะมานานหลายปี มันก็เกิดพังทลายคลืนลงมา
โอ้โห
และสิ่งที่ปรากฏออกมาพร้อมกับดินที่ถล่มลงมาก็คือ โครงกระดูกมนุษย์อีกหนึ่งโครงในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ นอนอยู่ในแนวเดียวกับ3โครงแรกที่เคยเจอเลย
เหลือเชื่อ เหมือนกับว่าพวกเขาจงใจปรากฏตัวออกมาให้เห็นในจังหวะนั้นพอดี
เรื่องมันยังน่าขนลุกกว่านั้นอีกนิดนึงค่ะ การค้นพบโครงกระดูกโครงล่าสุดนี้เกิดขึ้นในวันพระ
วันพระ
ซึ่งบังเอิญไปตรงกับวันและเวลาที่ขุดพบ3โครงแรกเมื่อ6ปีก่อนแบบพอดิบพอดีเลย
โห มันเหมือนเป็นการตอกย้ำความเชื่อมโยงที่แปลกประหลาดระหว่างโลกของความเชื่อ กับโลกของโบราณคดีให้ชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ในฐานะนักวิทยาศาสตร์คุณต้องอธิบายเรื่องนี้ด้วยหลักของความน่าจะเป็นและเหตุผลเรื่องการกัดเซาะของดิน แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็อดทึ่งกับความงดงามของจังหวะเวลาที่เกิดขึ้นไม่ได้จริง ๆ มันเป็นช่วงเวลาที่วิทยาศาสตร์กับเรื่องเล่าพื้นบ้านไม่ได้อยู่ตรงข้ามกันอีกต่อไป แต่เหมือนเป็นสองภาษาที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์อันน่าทึ่งเดียวกัน
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง เรื่องราวของบ้านโคกพริกมันไม่ใช่แค่การขุดเจอโครงกระดูก แต่มันคือการผสมผสานที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ระหว่างความเชื่อท้องถิ่นที่ทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศชี้ทางไปสู่การค้นพบ และวิทยาศาสตร์ทางโบราณคดีที่เข้ามาทำหน้าที่เหมือนนักแปลภาษา ไขความลับจากอดีตที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดิน
สิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้คือ ทั้งสองส่วนต่างก็จำเป็นต่อกันและกันอย่างแยกไม่ออก
อืม
ถ้าไม่มีความฝันในวันนั้น การค้นพบนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลย หรืออาจจะถูกรถไถทำลายไประหว่างการขยายถนน โดยที่ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำแต่ถ้าไม่มีวิทยาศาสตร์ เราก็จะมีแค่โครงกระดูกกับเรื่องเล่า แต่เราจะไม่วันรู้เลยว่า พวกเขาเป็นใครมาจากไหน หรือใช้ชีวิตอยู่อย่างไร
จริงด้วยค่ะ
ความเชื่อได้ทำหน้าที่ปกป้องมรดกทางประวัติศาสตร์นี้ไว้ จนกระทั่งวิทยาศาสตร์พร้อมที่จะเข้ามาบอกเล่าเรื่องราวของมัน
และในบรรดาวัตถุมากมายที่พบในหลุมศพเหล่านั้น มีเปลือกหอยแครงรวมอยู่ด้วย ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นเล็กๆ แต่มีความหมายมหาศาลที่ยืนยันว่า พื้นที่จังหวัดราชบุรีตรงนั้นเคยอยู่ติดชายฝั่งทะเลเมื่อ 2,000 ปีก่อน นี่ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่า ภูมิทัศน์ของประเทศไทยที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนตลอด 2,000 ปีที่ผ่านมา และยังมีชุมชนโบราณอีกกี่แห่งที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนดิน รอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสม หรืออาจจะรอคอยความฝันครั้งต่อไป ที่จะมีใครสักคนฝันถึงเพื่อนำทางไปสู่การค้นพบครั้งใหม่ สำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ